มันเป็นภาพที่แบบผมช็อกไปเลย
เออ
เด็กผู้ชายฝรั่งเนี่ยฮะ
ครับ
ลูกเขาเนี่ยนอนตรงนี้ฝรั่งนอนตรงนี้แล้วพี่สวยนอนริมคือเรียงกันสามคนเนาะเด็กผู้ชายเนี่ยมีเงาดำๆปิดปากเขาอยู่
อา ครับ อา
แม่ก็เดินออกมาแล้วเราก็บิดลูกบิดอีกทีนี้มันล็อกข้างใน
อืม มันล็อก
พอล็อกข้างในผมก็จะเอายังไงดีมันเปิดไม่ได้แล้ว
ครับ
สักพักหนึ่งอ่ะได้ยินเสียงคนแก่พูดออกมามึงออกไปจากบ้านกู
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุของเราเป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญทาง Channel YouTube Thairath ของเราที่นี่ที่เดียวครับและในค่ำคืนวันนี้เรายังคงอยู่ในคอนเซปต์การพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการลองของลองดีและแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับผมในค่ำคืนวันนี้กลับมาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุของเราอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือคุณเนตรนั่นเองครับสวัสดีครับคุณเนตรคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยคุณเนตรมาพูดคุยกับเราในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำ
ครับ ครับ
ครั้งนี้กลับมาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุของเราอีก
ครับผม
ในธีมคอนเซปต์ก็คือลองของลองดี
ครับผม
วันนี้มาพร้อมกับเรื่องลบหลู่หลอน
ครับผม
แน่นอนคำว่าลบหลู่มันจะต้องมีการไปทำอะไรที่โอ้โหมันไม่ถูกไม่ควร
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะจนจะต้องมีเรื่องราวที่มันตามมา
ใช่ครับ
เรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์ของใครครับเนี่ย
เป็นประสบการณ์ของพี่สาวท่านหนึ่ง
อ่าไม่ใช่ของคุณเนตรนะ
อ่า ไม่ใช่ครับแต่ผมอยู่ในเหตุการณ์
ครับผม ครับ
อ่าย้อนไปในวัยเด็กนิดนึงนะครับประมาณมสองก็พ่อแม่ผมเนี่ยไปทำงานที่กทม
ครับ
ในกรุงเทพนะครับผมก็เรียนหนังสือแล้วก็จะมีพี่สาวท่านหนึ่งคือเขามีครอบครัวอยู่บ้านใกล้ๆกันห่างกันไม่เท่าไหร่
ครับ
พ่อแม่เขาเนี่ยเสียชีวิตรถมอเตอร์ไซค์ล้ม
อืม
ไปประสานงากับเอ่อปิกอัพ
โอ้
แล้วพ่อแม่เขาเนี่ยมีลูกสาวคนเดียว
ครับ
ลูกสาวเขาเนี่ยเป็นรุ่นพี่ผมสองปี ก็เรียนอยู่ในชั้นม สี่ พอพ่อแม่เสียชีวิตก็จำเป็นต้องออกจากโรงเรียนเพราะว่าก็ไม่มีใครส่งเสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับครอบครัวก็ค่อนข้างยากจน พ่อแม่ผมเนี่ยก็เลยรับ น้องคนนี้อ่าพี่คนนี้ไปทำงานที่กรุงเทพด้วย
ครับ
อ่า พอรับไปทำงานกรุงเทพด้วยเขาก็ไปทำงานทั่วไป แล้วก็ไปได้ดิบได้ดีก็คือไปมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ
อืม
เราก็ได้ยินข่าวเราก็ดีใจกับพี่สาวเขาด้วยเขาชื่อพี่สวยนะฮะพี่สวย
ครับ
วันเวลาผ่านไป ผมก็ได้มาทำงานในกรุงเทพ ตอนอายุยี่สิบกว่าๆพ่อแม่ก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัด เราก็มันจะเป็นเทศกาลปีใหม่ เราก็ได้กลับบ้านที่ต่างจังหวัด แล้วพี่สวยเนี่ยก็พาแฟนฝรั่ง อ่ามาด้วยพร้อมกับลูกหกขวบ
ครับ ครับ
เป็นผู้ชายนะครับลูกเขา ก็พามาที่ที่หาพ่อแม่ผมแล้วก็เอาดอกไม้มาไหว้อะไรอย่างเงี้ยว่าเขาแบบเคยช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วพี่สวยเนี่ยเขาก็บอกว่าซื้อบ้านอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกบอกได้ไม่เป็นไรครับ
อืม ครับ
บอกว่าซื้อบ้านต่อเพื่อนมาจากจังหวัดพิษณุโลกอยากให้แม่ผมเนี่ยพ่อผมเนี่ยได้ไปเที่ยว
อืม
ว่าวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ตกลงกันว่าตอนเช้าเขากลับไปที่พิษณุโลกแล้วผมจะพาแม่เนี่ยไปตอนเย็นเอ่อเพื่อจะไปกินอะไรกันสังสรรค์อะไรเงี้ยครับเออแล้วตอนเช้าเนี่ยจะพา
อืม
พี่สวยเนี่ยไปเที่ยวเชียงใหม่กัน
ครับ
ตกลงกันว่าอย่างนั้น เราก็ไปพาแม่ไปในช่วงบ่ายๆเขาขับรถพาไป พอพาไปพอไปถึงเราก็หาอยู่พักหนึ่งฮะตอนนั้นมันก็ยังไม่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 เจริญไม่มี จี พี เอส ไม่มีอะไรทั้งนั้นอืมเราก็ไป
อืม ๆ
พอไปถึงแล้วอ่ะมันก็เป็นบ้านสวนมันปูนชั้นเดียวมีสองห้องนอนมีห้องน้ำอะไรทั่วไปแต่มันเป็นบ้านสวน
ครับ
พอผมขับรถเข้าไปเราไปจอดปุ๊บ พี่สวยนี่ไม่อยู่
ครับ
อยู่แต่ อ่าแฟนเขาเป็นชาวต่างชาติกับลูกเขา
อืม
เราก็เดินเข้าไปแล้วก็ทักทายตามปกตินะฮะแต่ว่าเขาพูดไทยไม่ได้เลย
ครับ
ผมก็ ใช้งูปลาทักทายไป
อืม
พอเข้าไปแล้วเนี่ยสังเกตว่าในมือของเด็กอ่ะ เด็กผู้ชาย
ครับ
ซึ่งเป็นลูกเขาอ่ะ กำอีกมือหนึ่งเนี่ย เป็นตุ๊กตานางรำ
ครับ
อีกมือหนึ่งเนี่ยเป็นม้าลาย
อา
แล้วก็มีตุ๊กตาอีกสอง สองตัว
ครับ
วางอยู่ คือตุ๊กตาตายายอะไรพวกนี้ครับ
อา
ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยไปซื้อมาหรือไปเอามาจากไหน
อืม
เราก็พยายามจะสื่อสารว่าจะไปไปซื้อมาหรืออะไรยังไงมันก็ไม่เข้าใจกันเพราะว่าระหว่างที่คุยมันเขาพูดพูดภาษาอังกฤษนะฮะ
ครับ อา
เราก็พยายามมองไปรอบๆบ้านว่า มันมีศาลหรือเปล่าหรือว่าเขาไปเอามาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไม่มีศาล
อืม
เราก็พยายามมอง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 ไม่มีก็เลยรอให้พี่สวยมา
ครับ
เพราะว่าเขาไปจ่ายตลาดไปซื้อโน่นซื้อนี่อะไรเขาก็มา พอมาปุ๊บผมเลยถามพี่สวยว่า พี่สวยอันเนี้ย ไปซื้อมาจากไหน
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ดีนะถ้าเกิดไปเอาที่ศาลมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่สวยก็บอกว่า มันมีศาล
อา
แต่ว่า คุณไมเคิลเนี่ย
ครับ
เขาไม่ชอบ
อา
มันตั้งเกะกะบ้าน
ครับ
เขาก็เลยผลักศาลนั้นน่ะ
ล้ม
ดันล้มไปที่ข้างข้างต้นไม้
เออ ครับ
ต้นไม้มันบังอยู่ ผมก็ไม่เห็นต้นว่าศาลอยู่ตรงนั้น
คือเดิมทีในบ้านหลังเนี้ยที่เขาปลูกอยู่เนี่ยมันมีศาลแต่สามีเขาไม่ชอบ
ใช่ ใช่ ใช่
ก็เลยไปผลักศาลทิ้ง
ใช่เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสอง
อุ๊ย ครับ
ซื้อต่อจากเพื่อนเพื่อนของพี่สวยอ่ะอ่าซื้อต่อกัน
อาๆอ๋อ ไปซื้อต่อเข้ามา
ใช่เป็นบ้านมือสอง
อาๆเจ้าของเก่าทำศาลไว้
ใช่แล้วก็เขามีตังค์หน่อยก็ให้มารีโนเวทนิดนึง
ครับ ครับ
ทำให้มันโอเคอะไรเงี้ยแล้วเขาเพิ่งมาครั้งแรกที่บ้านหลังนี้
อา
ฝรั่งก็เพิ่งมาครั้งแรกพี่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 ฝรั่งพอผลักไปแล้วแล้วเขาก็เหมือนดันอ่ะมันเป็นศาลไม่ใหญ่มากอ่ะก็ดันออกไปไปแอบข้างข้างต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยผมในความรู้สึกผมอะผมรู้สึกไม่ดีอยู่แล้วแหละเพราะเราก็เป็นคนไทยเนาะเออเราก็รู้สึกไม่ดีพอรู้สึกไม่ดีเราก็พูดกับพี่สวยว่าพี่สวยอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยไม่ถูกนะพี่สวยน่าจะรู้นะแต่พี่สวยก็พูดมาว่าพี่ขัดเขาไม่ได้
ครับ ครับ อืมๆ อืม อืม
เขาคล้ายๆว่าเขาเป็นคนจ่ายเงินดูแลทุกอย่างภายในครอบครัวอะไรเงี้ยถ้าเขาบอกว่าตรงนี้มันไม่โอเคก็ต้องยอมเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แล้วเด็กที่เล่นเนี่ย
โอ้
ก็เหมือนจะซนมาก
ฝรั่ง ลูกฝรั่งอะเขาอาจจะคิดว่าอันเนี้ยเป็น
ใช่ใช่
model
ใช่
ตุ๊กตา model ของเล่น
ใช่
อืม
เราก็เหตุการณ์นั้นก็ผ่านไปในช่วงขณะนั้นพี่สวยนี่เขาก็จัดการทำกับคงกับข้าวอะไรเงี้ยแต่ในความรู้สึกเราอ่ะก็บอกกับแม่ด้วยว่าแบบมันไม่โอเคนะแม่นะอะไรเงี้ยแม่ก็บอกก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรประมาณนั้นพูดปลอบใจกันก็หลังจากกินอาหารกันอะไรกันประมาณสามทุ่ม
ครับ อืม ครับ
เราก็ได้อาบนงอาบน้ำแล้วก็นอนพี่สวยกับแฟนเขาแล้วก็ลูกเขานอนห้องแรก
ครับ
อยู่ขวามือเข้าไปผมนอนห้องที่สองห้องในประมาณสักสี่ห้าทุ่มเนี่ยฮะห้องน้ำมันอยู่ข้างนอกเนาะ
อืม
อืมเราก็ออกมาเข้าห้องน้ำเปิดประตูออกมาพอเปิดประตูออกมาก็เดินไปเข้าห้องน้ำพอออกจากห้องน้ำมาเนี่ยได้ยินเสียงว่าเหมือนคนโดนปิดปากพี่แจ็ค
ครับ อา
อืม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 อย่างเงี้ยเสียงดิ้นอ่ะพอเราจะเปิดประตูเข้าห้องแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นอย่างเงี้ย
อ้อ ๆ ครับ ครับ
เราก็เดินไปอีกห้องหนึ่งไปเคาะประตูว่าเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเสียงมันมาจากห้องนั้น
อา
เคาะอยู่พักหนึ่งอ่ะไม่เปิด
อืม
พอไม่เปิดผมก็เลยบิดลูกบิดมันเป็นประตูดึงออกนะ
ครับ
บิดลูกบิดมันเป็นภาพที่แบบผมช็อกไปเลย
เออ
เด็กผู้ชายฝรั่งเนี่ยฮะ
ครับ
ลูกเขาเนี่ยนอนตรงนี้
อา
ฝรั่งนอนตรงนี้แล้วพี่สวยนอนริมคือเรียงกันสามคนเนาะพ่อแม่ลูกเด็กผู้ชายเนี่ยมีเงาดำๆปิดปากเขาอยู่
อา ครับ อา อา
เป็นเงาดำๆนะผู้หญิงเห็นเป็นรูปผู้หญิงเลยล่ะ ปิดปากเขาอยู่
อา
แล้วขาเขาก็ยังดิ้นได้เหมือนแตะพื้นนะฮะ ส่วนตัวฝรั่งเนี่ยตัวแฟนเขาคุณไมเคิลเนี่ย มีผู้หญิงนางรำ
อืม
เหยียบอยู่บนตัว นอนหงาย
ครับ
แล้ว พี่สวยนอนตะแคงเข้าข้างฝาข้างฝาผนังแล้วมีคุณลุงท่านหนึ่งถือไม้ตะพด
เออ อา ครับ
จิ้มอยู่ แล้วก็หัวเราะ แล้วสักพักนางรำ ตนนั้น
อา
เขาก็หันมาหาผมเพราะผมเปิดประตูไปแล้วผมก็จะ รู้สึกตกใจ
ครับ
คอเขาก็ตรงๆอยู่เขาก็หักเป๊ะ
อา
ลงมาหาเราแล้วก็นิ้วที่เขากำลังลำลำอยู่ก็ชี้เป๊ะมาตรงนี้เป็นจังหวะพอดีอ่ะ
อา อาอาๆ ๆครับ
ผมก็โอ้โห ช็อก พอช็อกปุ๊บผมก็ปล่อยปล่อยประตู
อา
ประตูก็ปิดดังตั้ม
เฮ้ย
ปิดเข้าไปเอง
ครับ
ช็อกสุดๆอ่ะพี่แจ็ค
เฮ้ย ภาพนั้นเป็นใครใครก็ช็อกนะเปิดประตูเข้าไปเนี่ย
ใช่
มา มาตนเดียวยังถือว่าหนักพอแล้วนะ
ใช่
อันนี้ สาม เลยนะครับ
ใช่สามตนเลย
เออ
แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่าเพราะผมมองไม่สุดผมมองแค่ตรงนี้ตรงนี้ผมก็จะช็อกแล้ว
ครับ ครับ
แล้วประตูก็ปิดดังตึ้มคือในใจคิดว่าจะโทรเรียกรถพยาบาล
ครับ
หรือจะ โทรหาพระอาจารย์ที่นับถือกัน
อืม
ก็เลยเข้าไปปลุกแม่
ครับ
เข้าไปบิดลูกบิดปลุกแม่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  มีผีอยู่ห้องโน้น
อา
คือเขาเหยียบหน้าอกเลยอะไรเงี้ย
ครับ
แม่ก็แบบใช่เหรอลูกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่แม่ไม่เชื่อออกมาดู พอแม่ก็เดินออกมาแล้วเราก็บิดลูกบิดอีกทีนี้ไม่มันล็อกข้างใน
อืม มันล็อก
ใช่มันล็อกข้างใน พอล็อกข้างในผมก็จะเอายังไงดีมันเปิดไม่ได้แล้ว
ครับ
แล้วบ้านเนี่ยก็เป็นผ้าม่านปิดหมดเลยสนิทหมดเลย ก็กลางคืนก็เลยโทรไปหาเพื่อน
อืม
เพื่อนคนเดิมที่อยู่บ้านน่ะมันห่างไกลกันไม่เท่าไหร่ประมาณสี่สิบโล
ครับ อืม
โทรไปหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่รับโทรอยู่พักหนึ่งอะฮะ ไม่รับยังไงก็ไม่รับเราก็รู้สึกว่าจะต้องโทรเรียกรถพยาบาลแล้วหรือว่าจะโทรกลับไปหาพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ไม่ใช้โทรศัพท์
อืม ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องขับรถพาแม่ไปหาพระอาจารย์ด้วยตนเองเลย
อืม
เพราะว่าเจออย่างนี้มันเต็มเต็มสูบเลย
ครับ
แม่ก็บอกว่า ลองเคาะประตูดูอะไรดูให้มันแบบให้เขาตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เคาะอยู่พักหนึ่งอ่ะพี่แจ๊คเคาะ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 อยู่พักหนึ่ง เคาะจนสักพักหนึ่งอ่ะ ได้ยินเสียงคนแก่พูดออกมา
อา
มึงออกไปจากบ้านกูพูดเสียงแบบดุๆอย่างแรงเลยนะครับ
อา ครับ
ทีนี้แม่เชื่อเลยเพราะว่าในห้องนั้นไม่มีคนแก่
อา ครับ
แม่ก็เชื่อเลยทีนี้แม่ก็เลยบอกว่างั้นไปหาไปหาพระอาจารย์เลย ผมก็เลยพาแม่เนี่ยขับรถไปที่จังหวัดบ้านเกิดที่ผมอยู่
อืม
ก็ไปเคาะกุฏิท่านท่านก็บอกว่าเจอดีกันมาอีกแล้วสิถึงมาหาอะไรอย่างนี้บอกเจอดีดีมากเลยครับหลวงพ่อหลวงพ่อไปนะไปหน่อยได้ไหมเพราะว่าเรื่องนี้มันด่วนมากเลยเขาเหยียบหน้าอกผมก็เล่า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 แบบลวนๆอ่ะลนๆ
อา ครับ อืม
พ่อท่านก็บอกว่างั้นไปตามลูกศิษย์วัดมาอีกคนนึงไปด้วยกัน
ครับ
หลวงพ่อก็ห่มผ้าห่มอะไรผมก็พามา แล้วใจนึงก็เป็นห่วงว่าในห้องมันจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
พอมาถึงพอหลวงพ่อท่านลงจากรถ
ครับ
พอท่านเหยียบเหยียบไปที่พื้นหลวงพ่อท่านบอกว่า โอ้บ้านหลังนี้โดนของเนี่ย
อ้าว
มันไม่เกี่ยวกับศาลที่เองพูดแล้วอะไรเงี้ย
อา
ศาลก็มีส่วนแต่บ้านหลังเนี้ยโดนของพูดอย่างนี้
ครับ
หลวงพ่อท่านก็เลยบอกให้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวหลวงหลวงพ่อท่านจะพูดกับเขาเอง
ครับ
พ่อท่านก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็ไปเคาะประตูสามทีแล้วก็บอกว่าโยม ปล่อยได้แล้ว
อา
ขอให้ปล่อยได้แล้วเพราะว่าถ้าไม่ปล่อยเนี่ย จะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวนะ
ครับ
ปล่อยได้แล้วไอ้สิ่งที่โยมทำมาเนี่ยมันก็บาปกรรมพอแล้วอะไรอย่างนี้
อืม ๆ
แล้วก็เรียกผมเข้าไปให้ไปเปิดประตู
ครับ
ผมก็ไปเปิดประตู สรุปว่าสามคนนอนหลับกันสบาย
อา
ไม่เกิดอะไรขึ้น
อ้าว
พอไม่เกิดอะไรขึ้นปุ๊บ <coughs> หลวงพ่อเขาบอกว่านี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละแต่ตอนเช้ามาจะหนัก
ครับ
ผมก็ไปปลุกไปปลุกไปปลุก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 มา แล้วเขาก็ตื่นแบบเหมือนสะดุ้งเฮือกอ่ะ
อา
คนที่เป็นฝรั่งนะครับเขาก็
ครับ
อย่างเงี้ยเฮือกขึ้นมาแล้วเขาก็ตาตั้งเลยแล้วเขาบอกว่ากลัวมากกลัวมากกลัวมากแบบพูดประมาณแบบภาษาอังกฤษอ่ะแล้วพี่สวยเนี่ยก็เป็นคนแปลว่าแบบเหมือนกลัวมากกลัวมากกลัวมากแล้วก็มากอดกอดกอดพระกอดพระ
อาๆ ครับ
พระท่านก็เลยบอกว่า <coughs> พากันไปที่วัดก่อนโยม อยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วแหละถ้าอยู่ที่นี่
อืม
ไปกันหมดแน่เพราะว่าที่นี่เนี่ย ก็โดนของเหมือนกัน
อา
ก็เลยพากันมาที่วัด
ครับ
พอเช้ารุ่งขึ้นเนี่ย ฝรั่งท่านนั้นอ่ะก็ไปนอนที่ศาลา แล้วก็แบบว่าให้พรมน้ำมนต์ทำพิธีโน่นทำพิธีนี่
อา
ก็แบบว่าเล่ามาทั้งหมดเลยแล้วก็ให้พี่พี่สวยได้แปลว่าเจออย่างนี้เจออย่างนี้เจออย่างนี้จริงๆอย่างที่ผมเห็นจริงๆ
ครับ อืม อย่างนั้นจริง ๆแต่เหมือนกับเจอในความฝัน
ใช่ ใช่เลยเจอกันในความฝัน
เออ
ทีนี้เรื่องมันก็ยังไม่จบ
ครับ
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าไปตามคนที่ขายบ้านหลังนั้นมา
ครับ
เพราะว่าบ้านหลังนั้นมีปัญหาแล้ว
อืม
แล้วโยมก็อยู่ไม่ได้ด้วย ถ้าอยู่ไปอ่ะมันจะแย่ยิ่งกว่านี้
ครับ
<coughs> พี่สวยเขาก็เลย โทรศัพท์ไปหาพี่คนนั้นว่าคนที่ขายบ้านกัน
เออ ครับ
เพราะว่ายังจ่ายกันไม่หมดนะคือจ่ายแบบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ที่ฟังมานะครับ
ครับ
ก็โทรไปก็ได้สอบถามว่าให้มาที่วัดได้ไหมมันเกิดปัญหาแต่ไม่อยากบอกว่าปัญหาอะไรอยากให้มาเที่ยวเจอกันเพราะว่าถ้าเกิดถามตอนนี้อาจจะไม่บอก
อืม อืม ครับ
พี่คนนั้นเขาก็มาเขาขับรถมาพอเขามาถึงวัดถึงอะไรเขาก็มาคุยกัน หลวงพ่อท่านก็เลยถามว่า โยมบ้านหลังเนี้ยที่ขายเพราะอะไร
อา
เขาบอกเขาไม่อยู่เขาไปได้สามีแล้วเขาก็เลยไม่อยู่เลยค่อยขาย
ครับ อืม
บอกอ่าหลวงพ่อมาตรงๆนะถ้าไม่บอกหลวงพ่อตรงๆมาหลวงพ่อจะไม่แก้ให้
ครับ
เขาก็เลยยอมบอกว่า <coughs> อ่าคนที่มาอยู่เก่าอ่ะที่เขาขายให้อ่ะ
อืม ฮะ
เป็นสามีเก่าของเขา
ครับ
แล้วสามีคนนี้เคยอยู่กับเขามาก่อน
อา
พออยู่กับเขามาก่อนแล้วสามีคนนี้ไปมีเมียน้อย
ครับ
พอไปมีเมียน้อยเนี่ย ทำของใส่ที่บ้านหลังนี้
อา หมายถึงว่าเมียน้อยเป็นคนทำ
ไม่อยากให้อยู่กัน ใช่เมียน้อยเป็นคนทำ
เออ
ไม่อยากให้อยู่กันดี
ครับ
อยากให้แบบไปให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือว่าผู้ชายเนี่ยไปติดเมียน้อย
อา ครับ
แล้วสักพักนึงก็กลับตัวมาอยู่กับแฟนคนนี้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดการแค้นเคืองกัน
อื มๆ ครับ
พอแค้นเคืองกันทีนี้ก็สารพัดวิธี
ครับ
ทั้งเถ้ากระดูกผีไตโหงโน่นนี่นั่นเต็มเลย
อืม
หลวงพ่อท่านบอก
ทำใส่บ้านหลังนี้เลย
ใช่ทำใส่บ้านหลังนี้เลยถ้ากูไม่ได้อยู่มึงก็ไม่ต้องอยู่กันอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ
หลวงพ่อท่านก็เลยว่าผู้ชายคนนั้นก็โดน
อืม
แล้วผู้ชายคนนั้นก็เสียชีวิต
ครับ
ที่บ้านหลังนี้ด้วย
อ๋อ เหรอ
ใช่ซึ่งไม่ใช่แฟนคนปัจจุบันเพราะปัจจุบันเขามีแฟนอีกคนหนึ่งเขาไปอยู่ข้างนอก
อา ครับเป็นสามีเก่าแหละเออ
ใช่ก็เลยก็เลยได้ขายบ้านหลังนี้
ๆ ๆ ครับ
ให้ให้เพื่อนที่อยู่ต่างชาตินะเขาเขาเขาไม่รู้ประวัติเนาะ
อืม
อืม หลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่า งั้นเราไปกันที่โน่น
อืม
ไปแก้ทุกอย่างให้มันดูสะอาดให้มันดูขาวถ้าคิดจะอยู่ต่อ
ครับ
ก็เลยไปทำพิธีหลวงพ่อท่านไปทำพิธีหมดแล้วให้ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นอ่าแฟนเก่าเขาเนี่ย
ครับ
ไปเชิญทุกอย่างออกหมดเลย
อา
สวดถอนสวดไล่ทุกอย่างออกหมด
ครับ
แล้วทีนี้ก็เสร็จพิธีตรงนั้น กลับมาที่ฝรั่ง
อา
ฝรั่งนี้ก็ไม่เคยเจอแบบนี้ พอไม่เคยเจอแบบนี้ก็เลยมาพูดกับพี่สวยว่า เรื่องผีนี่มันมีจริงๆเขาก็เลยทุกวันนี้
อืม
เขาเปลี่ยนศาสนามาใช้ศาสนาพุทธ
<chuckles> เหรอ
ใช่
คือเจอเรื่องนี้ปุ๊บ เปลี่ยนเลยเหรอครับ
ใช่เขาเชื่อว่าเรื่องนี้มีจริง
เออ เออ
แล้วทุกวันนี้เขากลับมาทุกครั้งเขาก็จะมาปฏิบัติธรรมแล้วพาลูกชายคนนั้นมาทำด้วย
ครับ
คือมันเจอแบบจะๆเขาบอกว่ามัน
อืม เปลี่ยนทัศนคติตัวเองใหม่ทั้งหมด
ใช่ใช่จากคนไม่เชื่อจากคนลบหลู่ทุกอย่างเลย
อืม ครับ
กลายเป็นคนที่ ใส่ชุดขาวทั้งสามคนพ่อแม่ลูก มันเป็นภาพที่สวยสดงดงามมากเลยที่ผมไม่เคยเห็น
อา เออ ครับ
แล้วเราก็เออได้ไปรู้ว่าเออเรื่องของอย่างนี้มันมีจริง
อืม
แล้วเราก็เจอเต็มๆเขาก็เจอเต็มๆเหมือนที่เราเจอกัน
ครับ
มันก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าลบหลู่หลอนจริงๆเรื่องนี้
เออ คือเรื่องเนี้ยมันจะไม่ถูกเฉลยเลยนะครับถ้าชาวต่างชาติคนนี้ไม่รู้สึกถูกโฉลกกับศาลพระภูมินี้
ใช่
ก็เลยไปผลักศาลเนี้ย
ใช่ ใช่
ล้มทิ้ง
ใช่
เพราะว่ามันดูไม่สวยอะ
ใช่
ลูกก็เลยเห็นว่า อะ บนศาลแน่นอนครับ ก็จะมีตุ๊กตานางรำ มีตุ๊กตานู่นนี่นั่นวางอยู่บนศาล
ใช่ ใช่ ใช่
ก็เลยเอามาเล่น
ใช่
กลายเป็น ชนวนเหตุที่ทำให้ทั้งสามคนเจอแล้วมันก็โยงไปถึงเรื่องเก่าๆที่มันเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้
ใช่ ใช่ เพราะบ้านจริง
เฮ้ย
ๆ มันก็หนักอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่าเรายังไปทำไอ้สิ่งที่มัน
เออ ครับ
อาจจะปกป้องคุ้มครองก็ได้
อืม
ไปเอาออกอีก
อืม
มันก็กลายเป็นแบบ พรึบเลย
ครับ
มันเหมือนแรงขึ้นมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเนตรเห็นนะตอนนั้นที่บอกว่าแต่ละคนเนี่ยเหมือนจะเจอบางสิ่งบางอย่างมากดทับไว้อย่างละตน
ใช่
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามีรอจ่อคิว
ใช่
อีกหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยน่าจะมาจากศาลแต่นอกศาลล่ะ
ใช่ ใช่
ที่เขาทำไว้ในบ้านหลังนี้อ่ะ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่ะถ้าไม่มีสิ่งนี้มาเกิดขึ้นก่อนแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
โอ้โห
เพราะทุกวันนี้เขาก็ยัง ก็ยังมาที่บ้านหลังนี้อยู่เพราะว่าเขาจะมาพวก
เออ
High Season อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะมากัน มาที่พิษณุโลกหลังนี้ทุกวันนี้ยังอยู่
เออ
ยังอยู่บ้านหลังนี้ก็ยัง
ยังอยู่ที่บ้านหลังนี้เหมือนเดิม
ใช่ ยังอยู่หลังเดิม
กลับเป็นว่าอ่ะแก้แล้วมันอาจจะดีขึ้นก็ได้
เป็นบ้านสวน ใช่ เพราะว่าเขา
ถูกไหมฮะ
เขา เขาปกติเขาจะเชื่อแล้ว
อืม
ทุกวันนี้ก็มีศาล
ครับ
ตั้งใหม่ แล้วก็มีหิ้งพระ
เออ
อา สวดมนต์
เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้คุณผู้ชมครับมันเป็นเรื่อง วันนี้เราอาจจะได้ฟังเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับการลองของลองดีแต่มันมีผสมผสานเกี่ยวกับเรื่องของคุณไสยมนต์ดำมันมี
ใช่ๆ
ก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุมันมีเหตุการณ์ทั้งหมดมาผสมผสานกัน
ใช่ ใช่ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าถ้าชาวต่างชาติคนนี้เขาไม่รู้สึกว่าเขาไม่ชอบศาลศาลนี้แล้วเขาไม่พังศาลศาลนี้เนี่ยอนาคตมันอาจจะมีอย่างอื่น
ครับ
ที่ทำให้ครอบครัวนี้เขาอยู่กันไม่ได้หนักกว่านี้ก็ได้
ใช่ ๆ
ถูกไหมฮะแต่เหมือนกับมีมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาดลจิตดลใจมั้ง
ใช่ครับใช่ ใช่
ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นฮะอะไรก็แล้วแต่ที่มัน ที่มันอยู่นะยังสถานที่ตรงนั้นมีการทำอะไรไว้แบบเนี้ยถ้าเรา ไม่เชื่อไม่ศรัทธา เราก็อย่าไปทำลาย ความศรัทธาของใครที่เขาทำเอาไว้
ใช่ครับ
ต่างคนต่างเชื่อต่างคนต่างยึดในสิ่งที่ตัวเองคิดกันดีที่สุดหรือภาษาชาวบ้านก็คือต่างคนต่างอยู่
ใช่ ใช่ ใช่ๆ
ถูกไหมฮะคุณเชื่อคุณก็เชื่อไปผมไม่เชื่อผมก็ไม่เชื่อ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะ
ใช่อุทาหรณ์
เรื่องราวลักษณะแบบนี้นอกจากเรื่องนี้แล้วนะครับผมยังจำได้ดีมีอยู่เรื่องหนึ่งเป็นเด็กต่างชาติเหมือนกันไปเอาตุ๊กตานางรำมาเล่น
อืม
ผลสุดท้ายอันนี้จากเรื่องเล่านะ
ใช่
ตายครับตายจากการกระโดดอยู่ๆก็กระโดดลงมารำก่อนกระโดด
อือ ๆ ๆ
แล้วก็กระโดดลงมาที่ชั้นล่างเสียชีวิตอันนี้เป็นเรื่องเล่าซึ่งมันไม่มีอะไรมาบ่งบอกได้ครับว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถที่จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่เราฟังไว้ให้มันเป็นอุทาหรณ์ฟังให้มันเป็นคติเตือนใจก็แล้วกันสำหรับเรื่องพวกนี้นะ
ครับ ๆ ได้ครับ ได้ครับ
เอาละฮะคืนนี้ สถานีผีดุของเราก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะฮะขอบคุณคุณเนตรนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
วันนี้อุตส่าห์แวะเวียนมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับยินดีครับ
และครั้งหน้าครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญที่ Channel YouTube Thairath ของเราเหมือนเดิมครับยังไงก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในตอนที่ทาง Channel YouTube Thairath เนี่ยเขามีการอัปเดตรายการต่างๆให้พวกเราได้รับชมกันฮะวันนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาครับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ